เกษตรผสมผสานสร้างสุขมีกินทั้งปีครับ ขอสวัสดีครับ ผมนายอำพลยองสุวรรณเป็นเกษตรกรอำเภอบ้านโฮ่ง
เข้าร่วมโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ตอนแรกเนี่ยเนื้อที่ปลูกลำไยปลูกข้าวมาก่อน ตอนนั้นก็เขาปลูกข้าวก็ปลูกว่าพอกินเนาะแต่ผลผลิตมันก็ได้น้อย เพราะว่าภูมิอากาศสภาพดินมันบ่ค่อยดีเนาะมันบ่เหมือนที่ลุ่มผลผลิตมันก็จะได้น้อย แต่ก็พอกินนะครับ ลำไยเนี่ยทำมาแล้วต้นทุนมันการดูแลรักษาลำไยเนี่ยสูงครับผลผลิตที่ได้มาเนี่ยมันบ่คุ้มทุน เราก็เลยหันมาปลูกลำไยละแต่มันก็มีพอเอาไว้พอกินนะครับ แต่เราก็บ่ได้เน้นเป็นพืชหลัก ดินมันมันแบบเหมาะสมกับการที่เราจะปลูกพืชประเภทข้าวประเภทพืชเชิงเดี่ยว ไปปรึกษาเกษตรอำเภอเนี่ยครับมันก็ให้คำแนะนำมาว่าต้องเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน หรือว่าเพิ่มธาตุอาหารในดินเพิ่มมันมากในพื้นที่เนี่ยน้ำก็บ่พออย่างมันก็บ่พอนะครับเพื่อนก็เลยแนะนำว่า เราปลูกประเภทน้อยๆไปก่อน แล้วก็ค่อยค่อยขยายพื้นที่ออกไปออกไปครับผมก็เลยตัดสินใจเนาะว่ามาทำเป็นเกษตรผสมผสาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปอบรมไปได้ความรู้จากที่ไปอบรมมา แล้วก็เปิ้นก็คือกล้าไม้ มาลงปลูกเขาขอไปก็คือมีมะพร้าวผักชะอมผักหวานบ้านผักเชียงดาครับ แล้วเราจะเน้นประเภทพืชผักสวนครัวครับจากที่เรามาทำเกษตรผสมผสานเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราลดรายจ่ายในการได้ซื้อกินไปเป็นส่วนมาก ถ้ามันเหลือจากที่เรากินอาสาสมัครเกษตร ประจำบ้านดอยก้อมนะครับ เปิ้นก็แนะนำว่าลองเอาไปขายในกาดเปิ้นเข้ากาดพุธก็ดีกาดจันทร์ก็ดีครับเออก็ได้ขายดีอยู่ครับ รายได้เนี่ยมันจะมาได้เป็นกอบเป็นกันเหมือนที่เราทำพืชเชิงเดียว แต่อันนี้มันก็จะได้วันวันสองวันก็ได้ ก็เอาไปขายมีผักชะอม มีผักหวานบ้านผักเจียงดาเตื้อก็มะม่วงซุกพ่องเนี่ยครับมะพร้าวพ่องส้มโอ ก็ได้ ได้หลายอยู่ก็ได้หลายหมื่นอยู่ครับ <laughs> ถ้าจะฮื้อมันรวยนี่มันก็คงบ่รวย มันก็เลี้ยงตัวมันกุ้มนะครับ แฟนเนี่ยทำบัญชีตลอด ถ้าทำบัญชีรายรับรายจ่าย แต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับเราเกือบจะไม่ได้จ่ายในส่วนที่เป็นของกินเราก็ลงไปเลยว่าวันนี้เราจ่ายอย่างพ่อง มันจะได้หูเลยว่าจะได้ลดตรงไหนได้ เพื่อเราจะได้มา ให้ครอบครัวเราได้อยู่ดีครับ เป็นแนวคิดเนาะก็คือว่าในชีวิตประจำวันจะได้ใช้หมดก็คือขิงตะข่าไคร้ใบมะกรูดนะครับเราต้องถ้าเราบ่ได้ปลูกไว้เราก็ได้ซื้อเพิ่นกินนะครับแต่ถ้าเรามีพืชผักสวนครัวมันก็สามารถลดรายจ่ายก็ได้ถ้าเรามาหักล้างที่เราทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนาะเราปลูกลำไยหมดเลยถึงสวนเราก็ขายก็เอาลำไยแต่ต้องเอาสตางค์ที่ขายลำไยเนี่ยมาซื้อไอ้อย่างหมูเนี่ยกิน
ผมนายนพพรวงใหญ่ครับ อาสาสมัครเกษตรกรบ้านดอยก้อมตำแหน่งตอนนี้ก็เป็นอาสาสมัครเกษตรกรระดับอำเภอบ้านโฮ่งครับ ในการปรับเปลี่ยนตรงนี้ก็คือผมก็ได้เข้ามาดูแลในพื้นที่ของคุณอำพลดองสุวรรณนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบในหมู่บ้านก็ว่าได้ที่ทำผสมผสานปลูกพืชสมุนไพรพืชผักเลี้ยงไก่นะครับ ไก่พันธุ์พื้นเมือง แล้วก็มีบัวนะครับที่สามารถที่จะลดต้นทุนในการที่จะซื้อปัจจัยการผลิต เช่นปุ๋ยเคมีได้นะครับ แต่ก่อนนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่บ่เหมาะสมนะครับในการที่จะทำอาชีพเกษตรสักเท่าใดแต่ว่าเมื่อมีการใช้ปุ๋ยนะครับแล้วก็ปรับ พี เอช ของดินจนที่สุดมานะครับมาปลูกพืชผสมผสานก็ประสบผลสำเร็จในการที่จะนำพืชผักเนี่ยไปสู่ท้องตลาดก็สามารถขายได้ในหมู่บ้านนี่ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบที่ว่าได้ครับผม
ดิฉันนางศรีพันธ์คำสงเกษตรอำเภอบ้านโฮ่งดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ปัจจุบันนี้เราออกมาติดตามผลการดำเนินงานก็เห็นความสำเร็จของเกษตรกร อันดับแรกก็คือเขาสามารถจะ มีรายได้จากผลผลิตที่เขาผลิตอยู่ แล้วก็มีความปลอดภัยในด้านการบริโภคอาหารที่ผลิตเอง ก็ถือว่าโครงการของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จ
มาริกาการทัตตานะคะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการเป็นเกษตรตำบลบ้านโฮ่งนะคะ ถือว่าเปิ้นประสบความสำเร็จในด้านการดำรงชีวิต ปลูกในสิ่งที่เปิ้นกิน ถ้าเหลือกินแล้วถึงจะเอาไปขายเปิ้นก็จะมีความมั่นคงแล้วก็มีความยั่งยืนต่อไปค่ะ